สวัสดีตอนเช้าพี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 นะ 11 กุมภานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอากาศนะ เนี่ย ที่เวียงจันทร์ตอนนี้ 17 องศานะครับ เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะ ไปกินกาแฟสตาร์บัคนะครับ อยู่ไทยเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่นะ ราคาเนี่ยปกตินะ แต่ว่าเดี๋ยวผมมาลองกินอยู่ที่เวียงจันทร์สปป.ลาวแล้วกัน แล้วผมก็ไม่เคยกินกาแฟแบรนด์นี้ด้วยนะครับ ปกติกินอีก 2 แบรนด์นะ ที่เป็นดังๆอยู่ไทยนะครับ เดี๋ยวว่าวันนี้เดี๋ยวจะลองอยู่ที่ลาวแล้วกันนะ ให้เพื่อนๆดูเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็ผมก็เหมือนเปิดประสบการณ์ในการกินกาแฟสตาร์บัคด้วยนะ เป็นแบรนด์สากลนะทำตลาดหลายประเทศนะครับ แล้วก็มีมาเปิดที่สปป.ลาวด้วยเนี่ยอยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะ เขาเปิดยังอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เขาสั่งกันยังไงวะ ผมจะกล้าสั่งปะเนี่ย สบายดี เอสเปรสโซ่แกรน
เอสเปรสโซ่ปั่น
ไอเอสเปรสโซ่ปั่น เอ้ย เอสเปรสโซ่เย็น
เอสเปรสโซ่เย็นจะไม่มี
อ๋อเขาสั่งยังไงสั่งปั่นบ่
ปกติจะมีปั่นมีแต่ปั่น
มีแต่ปั่นอย่างเดียว กาแฟนะ
ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่จะมีแต่ปั่น
คาปูชิโน่
ไอซ์เอาเป็นลาเต้หรือคาปู
เอาคาปูก็ได้ ไอบ่เคยสั่ง
เอาหวานปกติ
หวานน้อย
เอาชื่อไอ
เต๋า
70,000 กีบ 70,000
70,000นะเพื่อนๆ ผมจ่ายเงินก่อน ไม่เคยสั่ง สั่งไม่เป็น ครับใช่ เปิดประสบการณ์นะเนี่ย รู้สึกแบบตัวเองแบบบ้านนอกมากเลย <laughs> ผมไม่รู้ว่าเอสเปรสโซ่ไม่มีเย็นไง นี่นะ ราคานะ เดี๋ยวผมให้ดูราคานะครับ 70,000 กีบนะ เดี๋ยวคิดเป็นเงินไทยนะ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมสั่งไม่ถูกอ่ะ ผมไม่เคยสั่งอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเอสเปรสโซ่เขามีไม่มีเย็นอ่ะ มีแต่ปั่น <laughs> ตายห่า อย่างอายเลย ประมาณ100ตีกลมๆ110 บาทนะฮะ ก็ถือว่าแพงนะเนี่ย ผมก็ว่าแพงนะ ถ้าเทียบกับรายได้ของเขาอะนะ ของคนในประเทศ เพราะว่าเราดูจากข่าวหลายสำนักใช่ไหม ว่าค่าเงินกีบของเราเนี่ยอ่อนตัวนะครับ เนื่องด้วยปัญหาทางเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาทางด้านการเมืองด้วยนะ ผมจะไม่ลงลึกนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบภายในประเทศแล้วก็เรื่องละเอียดละอ่อนนะ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะดูข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตได้ทาง YouTube อะไรเงี้ยนะครับ วันที่ผมมาเนี่ย เดือนกุมภาปี 2567 นะ ค่าเงินอยู่ที่ 642 กีบต่อ 1 บาทนะครับ ก็ถือว่าอ่อนตัวไปมากพอสมควรนะครับผม นี่นะ น้องเขามาเสิร์ฟแล้ว ขอบใจ เขาก็จะเขียนนะ ชื่อ Happy New Year กินสตาร์บัคครั้งแรก เป็นไงอ่ะ ไม่เคยกินเลย รู้สึกแบบ รสชาติจะไม่ค่อย เดี๋ยวนะ จะต่างจากแบรนด์นกแก้วนะ มันจะดูแบบนุ่มกว่า แต่ว่านกแก้วอ่ะเหมือนจะแบบเข้ม แล้วก็มีของพันธุ์ไทยใช่ไหม อยู่ประเทศไทย ผมชอบกินของพันธุ์ไทยนะ ผมว่าของพันธุ์ไทยถูกแล้วก็ถือว่ารสชาติดีนะ 110 บาท ถ้าให้กินทุกวันคงไม่ไหวนะเพื่อน ผมว่าจะพาเพื่อนๆ ไปเดินดูหิมของนะ ตอนเช้าว่า บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้อากาศหนาวมากเลย น่าจะอยู่ที่ประมาณ 18 องศานะ ที่ผมให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้17 น่าจะขึ้นไป 18 แล้วแหละ บรรยากาศดีมาก มันเหมือนฝนจะตกอ่ะ มันครึ้มๆนะ เมฆก็เยอะนะเมื่อวานนะ ตอนนี้ก็ ครึ้มเหมือนกันนะครับ เมฆเยอะ แต่ก็ไม่ตกนะ กาแฟแก้วละ110 บาท กินทุกวันคงไม่ไหวนะ ไปสั่งผิดด้วยเมื่อกี้น่ะ <laughs> ผมไม่เคยรู้นะว่า ไอเอสเปรสโซ่ของสตาร์บัคมันไม่มีแบบเย็นใช่ไหม มันจะมีแค่แบบปั่นอ่ะ เพราะว่า อยู่ไทยอ่ะ เอสเปรสโซ่มันมีเย็นไง ไอเราก็ไม่รู้อ่ะ เราก็สั่งไปเต็มที่เลย เอสเปรสโซ่ เย็น grande นี่มี grande ด้วย ไม่เป็นไรนะ มันก็เหมือน เป็นการ เรียนรู้ของเราไปในตัวนะ เพราะว่า สิ่งไหนที่เราไม่เคยทำอ่ะ แล้วเราทำครั้งแรกอ่ะ เราลองครั้งแรกอ่ะ มันจะรู้สึกแบบ เก้ๆกังๆใช่ไหม ผิดๆถูกๆเราก็พูดไปก่อน เพราะว่ายังไงพนักงานขายเขาก็อยากขายให้เราอยู่แล้วนะ พอเราเกิดการเรียนรู้ใช่ไหมในการ ผิดพลาดของเรานะ ครั้งหลังอ่ะ มันก็จะกลายเป็น บทเรียน ให้เราแบบ ไม่ทำผิดอีกนะ แล้วก็แก้ไขไง มันก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีแล้วก็บทเรียนที่ดีให้เรานะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าจะมาเที่ยวลาวเนี่ยไม่ต้องกังวลนะเพื่อนๆ เพราะว่า คนลาวเขาสามารถฟัง ภาษาไทยได้ แล้วก็ มีพูดภาษาไทยได้ด้วยนะ ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็จะง่ายหน่อย นี่นะสวนสนุกที่ผมมาเล่นเมื่อคืนนะ ตรงนี้แหละ <laughs> ตอนเช้านะ ก็จะมีแบบ คนเขามาออกกำลังกายมาวิ่งกันอย่างเงี้ยนะครับ ฝั่งโน้นเหมือนหิมของเขาปรับพื้นที่ทำอะไรไม่รู้อะ นู่นอะ ฝั่งนู้นจะเป็นหนองคายนะ ที่เมื่อคืนผมพามาดูอ่ะ แต่ว่าเมื่อคืนมันมองไม่เห็นเนาะมันมืด นะฝั่งนู้นน่ะ ริมคลองฝั่งนู้นจะเป็นหนองคาย ฝั่งผมอยู่จะเป็น ฝั่ง laos เวียงจันทร์นะ เนี่ยนะครับ ก็จะมีคนมา วิ่งออกกำลังกายกันนะ มีปั่นจักรยาน มายืดเส้นยืดสายช่วงเช้านะครับ อากาศดีนะตอนนี้ ถามว่า เวียงจันทร์ เป็นที่น่าเที่ยวไหม เป็นเมืองที่แบบ ควรมาไหมอะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องประวัติศาสตร์นะ พวกสถาปัตยกรรม ต่างๆนะ พวกวัดอะไรเงี้ยนะครับ ใครชอบสไตล์นี้นะ ก็แนะนำให้มานะ เพราะว่าเป็นเมืองหลวงของเขาด้วยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีนะ นอกจาก ลาวเหนือแล้วก็ลาวใต้อะไรเงี้ย พวกน้ำตก นะครับ ลาวเหนือลาวใต้ก็จะเยอะหน่อยนะ นี่นะ ฝั่งนู้นก็ทำอะไรอ่ะ แล้วน้ำมาเยอะๆมันจะไม่ท่วมหรอวะ เหมือนเป็นสนามวิ่งม้าเลย ไม่รู้ใช่ป่ะนะ ซ้อมม้าเหรอ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ บรรยากาศในช่วงตอนเช้านะ เดี๋ยวผมว่าจะไป เช็คเอาท์แล้ว แล้วก็ จะพาเพื่อนๆเที่ยว ในสถานที่ที่ผมบอกไว้นะครับ ไป